น้ำตาจะไหล พ่อทิมโพสต์ภาพน้องพิพิม ขอบคุณลูกรักที่ตามพ่อไปทุกที่ เป็นอะไรที่ทำเอาแฟนคลับและชาวด้อมส้มทั้งหลายถึงกับน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว หลังจากที่ทางด้านของหนุ่มทิมพิธาได้มีการโพสต์ภาพของน้องพิพิม ลูกสาวสุดรักลงในอินสตาแกรมส่วนตัว โดยเป็นภาพจำนวนมากที่น้องพิพิมนั้นได้เดินทางไปช่วยคุณพ่อหาเสียงในทุกๆที่ตามจังหวัดต่างๆ ที่น้องสามารถจะไปด้วยได้ ก่อนพ่อทิมจะโพสต์แคปชั่นถึงลูกสาวเอาไว้สั้นๆว่า ขอบคุณที่ตามพ่อไปทุกที่ ภูมิใจในตัวลูกมากครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ทุกอย่างมันจะไม่ได้เป็นไปดั่งที่หวังเอาไว้ แต่อย่างหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือสำหรับประชาชนอีกจำนวนมากนั้น พ่อทิมและน้องพิพิมได้เข้าไปอยู่ในหัวใจของพวกเขาแล้วเวลานี้ ซึ่งชาวออนไลน์ต่างก็พากันเข้าไปแสดงความคิดเห็น ไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจ การชื่นชมในตัวของพ่อทิมและลูกสาว ที่พร้อมจะเข้าถึงประชาชนในทุกพื้นที่ ขอบคุณที่ซื่อสัตย์กับประชาชนจนถึงทุกวันนี้ และความคิดเห็นบางส่วนยังมีการบอกอีกว่า นายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของพวกเขานั้น คือนายกพิธาลิ้มเจริญรัตน์คนเดียวเท่านั้นนั่นเอง